การเมืองนะคะอย่างที่บอก
เลย
อืม
ไปนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฟังนักการเมืองวันนี้ก็ต้องไปฟังวันพรุ่งนี้แล้วก็ต้องไปฟังวันสุดท้ายแล้วต้องไปฟังวันใกล้เลือกตั้งเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันเลย
อันนี้ ต้องได้เลยที่วัดไข้ไหม
ไม่ใช่
นะคะไปกันที่อาจารย์พิชัยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
เจ้าวัด
เนี่ยตรงนี้
พิชัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้อนไหม
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ตรงนี้ร้อนไหมจับดูดิ
ค่ะอาจารย์พิชัยคะการเมืองตอนนี้ทุกคนก็พุ่งเป้าไปเลย
พี่ พี่ครับ
วิจิเอาน้ำใส่เลย
รอหลังเอเปกหรือบางคนบอกรอสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจารย์มองยังไงคะมันจะมีอะไรแตกต่างหักมุมไหมคะสมการการเมืองก่อนหน้านี้ก็คุยกันเยอะว่าลุงตู่ลุงป้อมไม่ไปแล้ว
นี่นี่ตรงนี้ร้อนไหม เข้าหลังมือหลังมือ ร้อนไหม
ตอนนี้เริ่มมีกระแสกระเซ็นกระสายมาใหม่ว่าไม่แน่นะเขาอาจจะไปด้วยกัน
ร้อนใช่ป่ะ ป๊าตัวร้อนไหม
แล้วบางมุมวิเคราะห์ยาวแบบนี้ด้วยนะคะอาจารย์ก็คือในวงสนทนาผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่แน่นะลุงตู่อาจจะไม่ได้อยู่แค่2
เนี่ยตรงนี้อีกทีดิ จับไปได้10 วิ 1
ปีนะหลังจากนั้นอาจจะอยู่ได้ยาวไปเลยค่ะ
2 3 4 5
อาจารย์คิดเห็นอย่างไรคะกับการเมืองในช่วงนี้คะ
6 7 8 9
น่าสนใจมากที่คุณ
ร้อนไหมครับ
ร้อนค่ะ
อมรรัตน์
ตัวร้อนเหรอ
พูดเมื่อกี้นะครับ
ต้องกินยาไหม
ค่ะ
ลองดูจากของเดิมก่อนว่า
กินยากี่เม็ด
ค่ะ
มีเหตุผลอะไรบ้างที่พลเอกประยุทธ์จะไปหรือไม่ไป
กินกี่เม็ดครับ กินกี่เม็ด
ค่ะ
นะครับ
เ
คืออย่างแรกก็คือว่า
1เม็ด
วเด
ถ้าสมมติว่าจะอยู่ใน
กินยาแก้ไข้1 เม็ดเหรอครับ
สอได้สามวันได้ต้องคอยว่า
พรรค พลังประชารัฐนั้นเนี่ย
กินสอง
ดีน้ำด้วย
ประเด็นก็คือว่าจะต้อง
กินน้ำด้วยกินยา2เม็ดได้กินน้ำด้วย
สร้างข้อตกลงกันให้ชัดเจนระหว่าง
โอเค
ไปจัดยาให้ป๊าป๊าสิครับ
พลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง
เตรียมยาให้ป๊าป๊าสิ
ในการที่จะ